ช่วงแอบแทงข้างหลัง สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
คุณเป็น CEO ขนาดนี้คุณปล่อยให้บ้านเนี่ยร้อนไม่ได้นะคะ
โอ้แอร์เสียด้วยข้างบนห้องนอนแอร์เสีย
เป็นถึงแบบผู้กำกับนะ
เอาฉันมีของมามอบให้ CEO เขา
ได้เลยครับ
เอาไปสิไป
ไป
แอร์ห้องนอนเสีย
ใช่แม่
วันนี้ขอเปลี่ยนแอร์ให้กับ CEO ใหม่เลยฮะเราจัดมาให้ Air Carrier Color Smart รุ่นนี้เขาออกแบบร่วมกับ L Decor
ครับ
หน้ากากผ้ามีให้เลือกถึง 3 สไตล์วันนี้จัดโทนสีเรียบหรูดูแพงสมฐานะ CEO
CEO แจ็ค
ติดแล้วสวยลงตัวเหมือนยกปารีสมาไว้อยู่ที่บ้านคุณเลย
ใช่แถมรุ่นนี้นะเขายังสามารถสั่งเปิดแอร์ผ่านแอปมือถือจากนอกบ้านได้แจ็คออกไปทำงานข้างนอกร้อนๆก่อนกลับเข้าบ้านเปิดแอปปุ๊บเย็นฉ่ำสบายเข้ามาบ้านปุ๊บสบายมากมอบให้แจ็คเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวให้คุณดุ๊กก็จัดการเปลี่ยนให้
นอกจากทำงานเบื้องหน้าเมื่อกี้ที่พูดกันไว้ว่าแจ็คมีทำหนังด้วย
อย่าใช้คำว่าแจ็คเรียกผู้กำกับแจ็คครับ
ผู้กำกับแจ็ค
ใช่ครับ
ท่านผู้กำกับแจ็ค
ใช่ครับ
เป็นยังไง
นักแสดงของคุณ
นี่หนึ่งในนักแสดงครับ
เราก็ได้เห็นพัฒนาการของเขาเหมือนกันนะคือจากสมมุติว่าตั้งแต่ต้นเนี่ยมันคือเหมือนไม่มีอะไรคราวนี้มาเป็น CEO คราวนี้มาเป็น director
ผู้กำกับเลย
ยังไงเล่าเลย
director เนี่ยมีเป็นผู้กำกับเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนดี เพื่อนเนี่ยคนที่เรียนม.รังสิตด้วยกัน
ใช่
เขาเป็นคนอีสานที่แบบน่ารักเก่งมาก
เชิญมาเลยไหม
มึงจะยืนทำไมมึงก็มาเลยเอ๊ะ
เฮ้ยต้องให้เรียกเหรอวะ
โอ้ย
ตอนแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
แล้วรับไว้ทางเก้าอี้ด้วย
อันนี้คือเพื่อน
ผู้กำกับเอ็กซ์เขาอยู่กับคุณหม่ำจกมก
อ๋อน้ำหม่ำน้ำหม่ำ
ใช่ใช่ครับน้ำหม่ำได้ด้วยครับ น้ำหม่ำคุณนุ้ยเชิญยิ้มคุณป๋องแล้วก็มีเด็กๆนักแสดงเด็กปั้นเด็ก
เด็กหมดเลย
คุณบอกว่าคุณเป็นผู้กำกับแล้วคุณคือผู้กำกับสองเงี้ยเหรอ คุณแม่ยังไง
มดดำพูดไปสิความจริงมันคืออะไร
เนี่ยแหละทำหมดตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือสมัยเรียนหนังสือไอ้แจ็คเรียนจบรับปริญญาได้ก็เพราะไอ้นี่
แล้วทำไมคุณแจ็คถึง
ไหนลองเล่าสิตั้งแต่เรียน
จะให้ผมเรียนจบได้ไงผมไปกรอกใบสมัครบิดาพ่อหรือแม่ไปถามมัน ให้ไปถ่ายพีกอะ
เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงขนาดเนี้ย
ผมไม่นึกว่าจะขนาดนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้เรื่อยๆแต่ว่าจะไม่คิดว่าจะ เก่งขนาดนี้ครับที่
ไอ้แจ็คเคยไปกองบ้างไหม
ไปครับแต่ว่าไปน้อยนิดนึงเขาจะอาศัย
ไปน้อยนิดนึง
งานกำกับออนไลน์ การ FaceTime คุยงานกัน
นี่มันมีการกำกับออนไลน์
เห็นบอกว่าวางแผนกันมาเป็น10 ปีเรื่องนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหม
คุยกันเนี่ยจบใหม่ๆคืออยากทำหนังกันเลยครับ
คุยไอเอ็กซ์บอกว่าเฮ้ยเขามีแม่นาคแล้ว ยิ่งมีพี่มากดีด้วย เฮ้ยเราลืมอะไรเราลืมรูปย่านาคหรือเปล่า เราลืมตัวแดงหรือเปล่า เราก็ เขียนพล็อตเลยให้นี่ไปเขียน
โอ้ยสีหน้าจริงจัง
ไอเดียดีไอเดียดี
ดูตั้งใจดูตั้งใจ
ไปเล่าถึงเด็กในพระโขนงแล้วเราก็เอาความเราแบบเราเคยเล่นแฟนฉันแล้วเราก็เอาอยากเอาเด็กมาปั้นเพื่อให้แบบว่าไอเด็ก gen ใหม่มันจะได้มีเงินดูแลพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
กตัญญูด้วยอ่ะ
ทำเพื่อสังคมด้วยอ่ะ
พอทำมาปุ๊บคนในเน็ตก็เม้นบอกว่าแดงยังอยู่ในเปทำไมแดงโตไวจังอะไรเงี้ย ผมก็เลยไปบอกเม้นกลับว่าถ้าแดงยังเด็กอยู่ค่ายหนังเขาไม่จ่ายเลยนะ ให้แดงโตหน่อยละกัน เพราะแดงอยู่ในเปพูดไม่ได้ไงเธอ
ไม่รู้จะเล่นอะไร
เดี๋ยวหนังใบทั้งเรื่องเลยขอให้แดงโตหน่อยแล้วกัน
ฝากหน่อยว่าตอนนี้ทุกโรงภาพยนตร์แล้ว
ใช่ครับคุณเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็หนังยังฉายอยู่นะครับ
แม่คนร้อยเอ็ดจะได้ดูคนร้อยเอ็ด
จำได้จำได้
ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ31 มีนาฉายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ให้เสกมายืนข้างหลังให้เสก
เสกมาเร็วจะปิดรายการแล้วเสกเร็ว เสก
ไอเสกมายืนหน่อยเร็ว
ครับตอนนี้ก็แดงพระโขนงยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์นะครับอยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆครับผม
มีไหมไอ้นี่เล่นป่ะ อ๋อไม่เล่นแต่มายืน ไม่เล่นแต่ยืนอยากยืนเพราะจะปิดรายการแล้วครับ
ก่อนปิดรายการอยากรู้ความรู้สึกของพี่ป๋อวันนี้ ไม่ ปวดหัวไหมพี่
ตัวเนี่ยฝากตัว
เราก็ได้เห็นการเติบโตของนักแสดงสายตลกสายฮาเนี่ย ผมว่า2 ปีล่าสุดเนี่ยคือแจ็คเลย
จริงเป็นปีของเขาจริง
2 ปีล่าสุดเนี่ยคือเขาเลยคราวนี้สิ่งที่อยากจะมาบอกคือว่าอยากให้ดูแลตัวเองดีๆรักษาสุขภาพแล้วก็เส้นทางเนี้ยเวลามันยิ่งใหญ่เนี่ยทุกสิ่งมันจะเข้ามาหมดเลยแล้วเราอ่ะบางทีเรารับไม่ทันมันจะปตุปัดตุเป๋ได้ขอให้แบบ ขออวยพรให้แจ็คเนี่ยเขาเรียกเติบโตไปเรื่อยๆตอนนี้เป็น CEO แล้ว เป็น director เป็น
โปรดิวเซอร์
พรีเซนเตอร์ก็เป็นแล้ว
หลายอย่างเลยอ่ะ
พิธีกรหลายรายการเลยล่ะ
พี่รายการทั้งหมดทั้งมวลน่ะดีตรงพี่พูดเนี่ย
ใช่ ดีตรงนี้แหละ
ป๋องล่ะป๋อง
พ่อน่ะพูดถึงผมหน่อยพ่อ
เขาเป็นเด็กน่ารัก
แล้วป๋องอย่าทำชวนน้องไปทำรายการช่วยๆอีก
แต่ก่อนไม่เคยมีงานนะเขาดังมาพักหนึ่งแล้วเขาหลังไม่มีนะไปดึงเขามา
นี่ป๋องไป
ไก่นิกกี้นะตอนนั้นไม่มีใครเอานะ
ป๋องไปคนปั้นเขาขึ้นมา
ไปดึงมันขึ้นมาไก่นิกกี้
ทุกวันนี้มีใครดึงป๋องขึ้นบ้างไหม
ไปหมดแล้วขึ้นทุกคนขึ้นทั้งหมดแล้วเหลือป๋องไว้เหลือป๋องเหลือป๋องไว้
โอ้ยแจ๊คเอ้ย
ตอนนี้ ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
พี่ป๋อง
เหมือนเรือจ้างเหมือนเรือจ้างส่งทุกคนขึ้นฝั่ง
วันนี้คืนนี้บอกมดดำที่ป๋องเป็นคนปั้นนะ ป๋องเป็นคนปั้นมดดำนะ
ถ้าไม่ได้พี่นะไม่เจอหนุ่มกรรชัยนะไม่ได้ไป
พ่อเยอะ
กูทั้งนั้นเนี่ย แต่ก่อนมีใครเอามาที่ไหนมดดำอ่ะพาไปออกรายการผีไปเจอหนุ่มกรรชัยหลังจากเราได้กันลืม
แล้วทำไมอีป๋องมึงไม่พูดว่าในรายการ หายกูไปเที่ยวไปดูซ่องผู้หญิงผี แล้วหันไปหันมาเอ้าพิธีกรหายไปไหนหมดนะเหลือกูกับหนุ่มกรรชัยเดินกอดคอกันสองคนอย่างเงี้ย
ตั้งใจ
ป๋องเยี่ยป๋องนั่งอยู่ข้างล่างตั้งวอกูเคลี้ยงวอกับอีก
ตั้งใจอยู่ข้างล่างอยากให้เขาสองคนสนิทกัน
แต่ปั้นเขา
ปั้นเขาทั้งคู่
ทุกวันนี้เหลือใคร
เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียว
แล้วต่อไปที่ใครจะปั้นป๋อง
ไม่มีแล้ว เสกพูดอะไรถึงแจ็คหน่อย
เสกได้ออกทีวีเนาะ
เอาคุณเสกพูดหน่อยครับ
ก็ ฝากถึงเขาก็
พูดดี
เป็นห่วงเขาเรื่องเดียวครับก็เรื่องสุขภาพครับเขาชอบ
โอเคนั่นแหละ
เดี๋ยวนี่ ให้แอร์ทำเขาหน่อย
เวลาว่างเขาไม่ค่อยอยู่นิ่งครับจนเขาป่วยเข้าโรงพยาบาล
ไฟดับเลย
ไม่ได้ดับเลยไม่ทัน
ดับเลยอ่ะ
พูดเรื่องดีๆของแกไฟดับ
ไฟดับเลยอ่ะ
ไม่ได้
พูดไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เขาไม่อยากให้มันออกทีวีแล้ว
ไฟดับอ่ะ
ไฟดับ
หมดเวลาคุณมดดำ
วันนี้ขอบคุณพี่ป๋อณัฐวุฒิกันนะ
พี่ป๋อขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณป๋อง
ครับพี่ป๋องครับขอบคุณคุณเสก
คุณแจ๊ค
คุณแจ๊คคุณเสก
แก๊งแอนเดอะแก๊งทั้งหมดขอบคุณคุณแจ๊คแฟนฉันนะ คุณโอ๊คปิดรายการฮะ
กลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:15 นะคะ
ดูช่อง 3 กด 33 หรือว่าดูออนไลน์กด3 plus นะครับ
ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ